สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนวันนี้เราได้อะไรมายังไม่บอกนะครับแต่ว่ามันอยู่ในกล่องนี้แหละนะครับนี่เลยครับจากร้านนะครับ เจ๊หมีราชินีของหวานนะครับ <laughs> ตึง ใสๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทลงชามตรงนี้ดูนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นทองม้วนครับอันนี้จะเป็นทองม้วน แอบกินไปหน่อยนึงละ <laughs> ก็จะมีเป็นไอติมนะครับไอติมกะทิมะพร้าว ไอติมมะพร้าวกะทิไอติมกะทิอะไร <laughs> ถูกไหม <laughs> โอเคครับแล้วก็จะมีเป็นขนมอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือจะเป็นตัวถ้วยฟูนะครับเนี่ยกำลังนึ่งอยู่นะครับเอาออกมาอุ่นนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะรสชาติเป็นแบบไหน
จุยส์
ดูเป็นแบบว่า ท็อปปิ้งต่างๆเป็นเหมือนกินแทนถั่วได้เนาะ เดี๋ยวนะ ติ้งนอง ติ้งนอง แล้วก็ นี่เลยครับ Happy birthday to you อ้าวไม่ใช่เค้กวันเกิดเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไปเดี๋ยวเรากินกันทุกคนไปครับ ลูกตาลลอยแก้วนะทุกคนคือน่ากินมาก อันนี้คือน่าคือเห็นปุ๊บแล้วน่ากินเพราะว่ามันมีความแบบว่า light ๆอะครับคือเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีแบบว่าน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมเยอะแต่แล้วก็สีของลูกตาลเขาอะคือแบบว่า น่ากินเวอร์ จริงๆนี่เลยครับทุกคน อร่อยมาก อันนี้ไม่อวย ทุกคนคือมันเป็นอะไรรู้ป่ะครับน้ำเชื่อมเขาไม่หวานมากแล้วลูกตาลน่ะปกติอ่ะเราจะเคยกินแบบว่าไม่นิ่มๆไปเลยก็แบบว่า แข็งกระด้าง อันนี้คือ นิ่มจนถึงลักษณะที่เป็นเคี้ยวกรึบๆมันต้องมีแบบนี้เนาะอร่อย มันไม่หวานจนเกินไป เร็วไปเอาถ้วยมาชิมเร็วอยากจะให้เพื่อนชิมมากทุกคน ระหว่างที่เพื่อนไปเอาถ้วยมานะครับเรามากินนี่เลยทองม้วนเป็นทองม้วนเล็กๆครับ ดีนะไม่หวานจนเกินไป แล้วก็หอมกะทิ หอมงาดำ มาก มา ตักให้จ้าคุณตาล Cheers ถ้าได้น้ำแข็งอีกนิดนึงเย็นๆฉ่ำๆ
เอาไหมเอาไหม อุ้ย ไม่หวานมาก
ไม่มันดีตรงที่มันไม่หวานมากเนาะของหวานที่อร่อยคือของหวานที่ไม่หวานนะครับ
คนไม่ชอบหวานกินได้คนไม่ชอบหวานกินได้
ใช่คนไม่ชอบหวานกินได้หวานเกินอย่างเงี้ยไม่ได้ครับมันต้องแบบว่ากำลังดี ชอบมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ ถ้าได้เติมเอ้า น้ำแข็งล่ะทำไมเอาคนเดียวล่ะ เติมน้ำแข็งให้รสชาติมันเย็นขึ้นครับไม่ใช่สิเติมน้ำแข็งให้มันมีความเย็นความฉ่ำมันจะสดชื่นมากกว่าเดิมน้ำแข็งครับใส่ลงไป เพิ่มความเย็นๆ อันเนี้ยผ่าน ทองม้วนขอแบบชัดเจนอีกทีนึง โอเคอร่อยเพราะว่าไม่หวานไป มาทีนี้ครับเรามากิน ไอศครีมมะพร้าว ไอศครีมกะทิสิเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นไอศครีมออกมาแล้วเราก็จะเรียกว่าเป็นไอศครีมกะทิครับ นี่เลยครับทุกคนชื้อขึ้นมา แล้วเราก็จะอ้ำเข้าปากเรา ขออีกทีหนึ่ง แต่พอโดนทองม้วน เนี่ยพอโดนทองม้วนที่มันไอ้นี่ลงไปครับ ที่มันแบบว่าเอาโรยหน้าลงไปอะครับ ดี มันไปด้วยกันได้ คือถ้ากินแค่ไอติมเฉยๆอะรู้สึกเฉยๆเฉยๆถึงแบบว่า เราเคยกินไอติมกะทิที่มันแบบว่าเข้มข้นมากๆกว่านี้ครับ ไอเนี้ยถือว่า รสชาติแล้วก็ความเข้มข้นแบบกลางๆยังไม่ได้แบบว่าว้าวมากนะครับ แต่ว่าเมื่อกินกับตัวที่เป็น ทองม้วน โรยหน้าลงไปไม่น่าเชื่อมันเป็นเหมือน ท็อปปิ้งในร้านไอศครีมดังๆเลยอะทุกคนอร่อยอะ ไม่เคยกินแต่ว่าพี่เขาแนะนำให้ลองกินดูครับว่ามันจะเข้ากัน เหมือนทองม้วนมันจะไปลดความหวานของไอติม แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของไอติมเข้าไปครับ อร่อยทุกคน
หนึ่งเสิร์ฟ
หนึ่งเสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟ
อันนี้คือลูกตาล
ลูกตาลลอยแก้ว
ลูกตาลลอยแก้ว
ใช่ลูกตาลลอยแก้วครับทุกคน นี่ให้เพื่อนใส่น้ำแข็ง
ลูกตาลจุกอยู่นะ
คือมันบอกว่าใช่ลูกตาลเยอะมากใช่นี่คือเขามี2ไซส์นะครับเนี่ยพี่เขาให้มาก็คือเป็นไซส์แบบนี้แล้วก็ไซส์อันเนี้ยคือไซส์เล็กนะครับสามารถแบบว่าเก็บได้1ปีเลยนะ
เน้นๆเลย
อ่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เป็นไง
อร่อยอร่อยมาก
เจอลูกตาลลอยแก้วเยอะเนาะแต่ว่าอันนี้คือมันอร่อยอ่ะ
อืม กินแล้วรู้สึกสดชื่นเลย
สดชื่นมาก
อืม
เป็นขนมตาลแต่เป็นสีเขียว หอมเหมือนอาลัวเลยครับ อันนี้เฉยๆนะครับทุกคน
เออ
มันก็คือขนมทั่วไป แต่มีความหอม พิเศษขึ้นมานะครับ ดีเลยดีเลย แต่ไม่ถึงกับว้าว มีหนึ่งตัวมายืนมองสงสัยอยากกินวันนี้สิ <laughs> สวัสดีค่ะหลายคนบอกว่าให้พาน้องมาด้วยไม่มองกล้องเลย ตาเอ๋ น้องเพิ่งตื่นน้องเพิ่งตื่นค่ะ มาอีกแล้วน้องเจี๊ยบมาพร้อมกับขนที่เต็มไปหมดเลย <laughs> น้องเจี๊ยบสวัสดีพี่ๆหน่อยค่ะตัวโตขึ้นแล้วนะตัวโตขึ้นแล้วครับนี่ตัวบุลลุ่มเลยท้องใหญ่บุลลุ่มเลยสวัสดีค่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ เรามาจัดลำดับกันครับทุกคน มีทั้งหมด 1 2 3 4 4 อย่างเนาะเริ่มจากอันดับที่ 4 ก่อนเราให้อันเนี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นอันดับที่ 4 เลยต่อมาครับก็คือไอตัว ไอติม แบบเพื่อนชอบแต่โดยส่วนตัวของกี้อ่ะกี้รู้สึกว่ามันบางกะทิไปสักนิดหนึ่งกี้ชอบแบบข้นคลักๆเลยนะครับแต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกำลังดีมันไม่หวานจนเกินไปนะครับแล้วก็กะทิเนี่ยหอมกะทินะครับ ต่อมาคือทองม้วนจริงๆอ่ะ2ลำดับที่ 2 ที่แบบว่ารู้สึกว่าอร่อยแต่ว่ายังไม่ได้ว้าวเนี่ยคือไอติมกับตัวทองม้วนเนี่ยให้เท่ากันนะครับแต่ส่วนไอตัวขนมตรงนี้ให้เฉยๆเลยนะครับโอเค เฉยๆอันนี้กะทิกับทองม้วนอร่อยครับแต่สิ่งที่แบบว่า ต้องปรบมือให้เลยจริงๆครับนั่นก็คือตัวลูกตาลลอยแก้วอันนี้อร่อยจริงๆจริงๆทุกคนมันแบบว่ามันไม่หวานจนเกินไปแล้วทุกคนกินบอกว่าอร่อยหมดเลยอร่อยปะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆมัน feel สดชื่นนะครับกินแล้วแบบว่า น้ำเชื่อมกำลังดีลูกตาลอ่อนกำลังดีไม่แข็งจนเกินไปแล้วไม่ได้แบบนิ่มจนแบบว่าไม่เคี้ยวไม่ได้อะกินลูกตาลลอยแก้วมันต้องแบบว่ามีเคี้ยวสัมผัสบ้างกรึบกรับกรึบกรับกรึบกรับ โอเคครับทุกคน วันนี้กินของหวานให้ทุกคนดูแล้วนะหลายคนถามเข้ามาว่ากินของหวานให้ดูหน่อยพี่กี้ เราเลือกของหวานมากินแล้วครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ใครอยากกินลูกตาลลอยแก้วอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับหรือว่าของหวานอย่างอื่นนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวกี้ให้ช่องทางติดต่อไว้เจ๊หมีราชินีของหวานนะครับนี่เขาบอกเบอร์เธอด้วย 0954569145 นะครับยังไงก็ไปเลือกดูเนาะว่าเราชอบกินแบบไหน แต่โดยส่วนตัวกี้อย่างที่บอกไปลูกตาลลอยแก้วคืออันดับหนึ่งในดวงใจมากๆอร่อยจริงๆแล้วก็ เขาแอบกระซิบมาว่าก็เป็นสูตรพิเศษของเขาด้วยนะครับที่เขาทำออกมานะครับโอเคทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กี้ด้วยนะครับยังต้องการกำลังใจในการไปต่อนะทุกคนนะครับไปแล้วครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับสวัสดีครับ